หรูหราแตกหลังจากแสงแสงรองเท้าอั้มพัชราภาสมกับตำแหน่งซุปตาร์ตัวแม่ ใหญ่อลังการสมกับเป็นซุปตาร์ และช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดกันสามรอบที่สามกันทั่วหน้า และทำให้ซุปตาร์สาวอั้มต้องอยู่บ้านยาวๆเบื่อ ก็ ก็ทำกิจกรรมที่ทำแต่งตัวและถ่ายรูปสวยๆให้แฟนคลับได้ติดตามถึงล่าสุดอั้มก็ได้อวดหลังจาก แสดงห้องเก็บรองเท้าให้ใหญ่ใหญ่อลังการแถมแต่ละคู่นั้นราคาไม่ธรรมดาสมกับซุปตาร์ตัวแม่บอกได้เลยว่ามีทุกแบบทุกสไตล์และแฟชั่นที่ได้เด็ดๆให้แฟนให้แฟชั่นไหนก็โดนแม่เอาสวย เก๋ๆไว้ในชั้นแล้วเรียบร้อย เอาเป็นว่าจะใหญ่หรูหรา หมาหมาเห่าแค่ไหนไปส่องดูกันเลยจ้า